เอ่อ นั่งยิ้มรอแล้วนะคะ
ยังไงคะคุณจันทาคะ
<laughs> เพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็มีการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันด้วยการประกันรายได้ และก็ผลักดันการส่งออกเพื่อลดผลผลิตส่วนเกิน ยกระดับราคาปาล์มน้ำมันในประเทศค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองโครงการด้วยกันนะคะ โครงการแรกค่ะก็เป็นโครงการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อืม
ทั้งนี้ก็เพื่อลดปริมาณน้ำมันปาล์มส่วนเกินในประเทศให้เข้าสู่ระดับสมดุลนั่นเองนะคะ แล้วก็ยกระดับราคาปาล์มทลายที่เกษตรกรขายให้สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ระยะเวลาของโครงการนะคะ ก็ตั้งแต่ได้รับการอนุมัติจนถึงธันวาคมของปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งคาดว่าจะสามารถช่วยเหลือนะคะ พี่น้องเกษตรกรได้ค่ะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
หรือว่าถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ของเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากปัญหาผลผลิตล้นตลาด แล้วก็ราคาผลผลิตตกต่ำนะคะ ซึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะ ในกรณีที่ราคาขายปาล์มน้ำมันในประเทศตกต่ำผ่านการประกันราคาปาล์มน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ราคากิโลกรัมละ สี่ บาทนะคะ
อืมค่ะ
ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นพื้นที่ปลูกต้นปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ
อา ให้ผลผลิตแล้วเนี่ย
โดยจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาตลาดอ้างอิงให้แก่เกษตรกรทุก
ค่ะ
สามสิบ วันนะคะ อันนี้หมายถึงว่าเขาประกันราคากิโลกรัมละ
ค่ะ
สี่ บาท
อืม
ก็จะได้ก็ต่อเมื่อราคาปาล์มในท้องตลาดราคาไม่ถึง
ค่ะ
สี่ บาทนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนราคาปาล์มเกิน สี่ บาท อันนี้ก็จะไม่ได้นะคะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการประกันรายได้นะคะ
อืมใช่ค่ะ
ของปาล์มน้ำมันค่ะ
ค่ะ เอ่อ ห้วงเวลาไหนคะ?
ระยะ ระยะเวลาการจ่ายเงินนะคะ ก็คือเดือนตั้งแต่เดือนกันยายน
ค่ะ
ปีที่แล้วก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จนถึง
จนถึงสิงหาคม
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสิงหาคมปีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะตอนนี้ก็น่าจะต้องนำสมุดเล่มเขียวนะคะ
ค่ะ
ไป เอ่อ ตรวจเช็คในระบบของ
อ๋อ เรียบเรียบร้อยนะ
เอ่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ ทางธกสเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
อืมก็ยินดีด้วยนะคะ
นะ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นสวนปาล์มที่
มีผลิตแล้วไม่ใช่ว่า
ได้ผลผลิตแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งจะปลูกนี่ยังไม่ได้นะคะ
เพิ่งปลูกนะ ไม่ได้นะไม่นับนะ
ค่ะ
ค่ะ